สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand ครับ เรื่องเราต้องรู้วันนี้ครับ ผมได้ไปลองในส่วนของ Rare Item จาก BMW ครับ กับ BMW iX สอง นะครับ ที่บอกว่าเป็น Rare Item เพราะเขามีจำหน่ายจำนวนจำกัดเพียงแค่ ห้าสิบ คันเท่านั้น ซึ่งเรามีโอกาสได้ไปสัมผัสกับรถรุ่นนี้แบบเต็มๆครับ ไปดูกันครับว่าความน่าสนใจของ iX สอง นั้นจะมีอะไรบ้างนะฮะ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์ครับ มีรายละเอียดของงานจัดแสดงรถยนต์ สอง งานครับ งานแรกเป็น Bangkok Import Car and Used Car Show นะครับ รวมไปถึงอีกหนึ่งงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสี่ ครับ รายละเอียดของ สอง งานนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ รวมถึงข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์จะมีอะไรบ้าง ติดตามรับชมครับ และสุดท้ายครับในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ครับ รถยนต์ที่เราใช้ครับก็จะมีเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยนะครับ เทคโนโลยีที่ว่านั้นครับสำหรับในช่วงหน้าฝนแบบนี้จะมีอะไรที่เกี่ยวเนื่องและทำให้รถอุบัติเหตุนะครับ หนักอาจจะกลายเป็นเบาได้ ช่วงนี้เรามีคำตอบให้ครับ พักสักครู่นะครับ รอรับชม Rare Item จาก BMW กับ BMW iX สอง ครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด มาสด้า ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
แรงจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์ Ford Ranger กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ คุ้มค่าทุกการใช้งาน ราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จองเลยที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศถึง สามสิบ กันยายนนี้
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้าสองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ออโต้มอเตอร์ไทยแลนด์วันนี้นะครับเอาใจ Bimmer หรือสาวก บี เอ็ม ดับเบิลยู กับ จะว่าไปแล้วนะครับ Limited Edition รุ่นนี้ อีกไม่นานจะเป็น Rare Item เพราะว่ามีจำหน่ายนะครับในประเทศไทยเพียง ห้าสิบ คัน แล้วก็เป็นรถไฟฟ้านะครับรุ่นล่าสุดในรุ่นของ ไอ เอ็กซ์ สอง ซึ่ง ตระกูล ไอ เอ็กซ์ ในครั้งนี้ครับเปลี่ยนต้นทางการนำเข้า ต้องบอกว่าเปลี่ยนการต้นทางการนำเข้าเพราะว่าเดิมทีครับรถไฟฟ้าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั้นนะครับจะนำเข้ามาจากทางฝั่งจีนซะส่วนใหญ่ทั้งตัว ไอ เอ็กซ์ สาม ไอ เอ็กซ์ ห้า นะครับแต่ ไอ เอ็กซ์ สอง ตัวนี้ครับนำเข้ามาจากเยอรมันทั้งคันในค่าตัว สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ที่ผมบอกว่าในอนาคตเป็น rare item แต่ในตอนนี้เป็น Limited Edition เนื่องจากว่า ห้าสิบ คันที่เอาเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยตอนนี้น่าจะเหลือน้อยเต็มทนแล้วนะครับ และในอนาคต ห้าสิบ คันที่ว่ามูลค่าเพิ่มขึ้นแน่นอนนะ แต่ระยะเวลาอาจจะยาวขึ้นนิดหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับในรายละเอียดของตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สอง รุ่นนี้นะครับว่ามีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใด สมรรถนะต้องบอกว่าเจ๋งกว่า ไอ เอ็กซ์ สาม เจ๋งกว่าเพราะว่า ไอ เอ็กซ์ สาม นั้นนะครับมีมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงแค่ตัวเดียว แต่ ไอ เอ็กซ์ สอง มีมอเตอร์ไฟฟ้าให้ถึง สอง ตัว ขับทั้งล้อหน้าและล้อหลัง รวมๆกันแล้วครับอยู่พละกำลังที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้า พร้อมกับแรงบิดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นิวตันเมตร ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะ คือรถไฟฟ้าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั้นจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับจากตัว Ioniq Glow บริเวณนี้ทั้ง ไอ เอ็กซ์ หรือตระกูล i เนี่ย ไตคู่ที่อยู่ด้านหน้าจะเป็นไตคู่แบบตันนะครับ แล้วก็จะมีกล้องฝังอยู่ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ไอการตกแต่งตรงนี้มันจะมาพร้อมกับนี่เลย Adaptive แอล อี ดี ตัวไฟ Adaptive ตัวนี้จะหมุนตามไฟหน้านะครับ ไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ไฟสูงไฟต่ำปรับให้อัตโนมัติ ระบบช่วงล่าง Adaptive M ก็เข้ามาติดตั้งในรถ ไอ เอ็กซ์ สอง เป็นที่เรียบร้อยจะปรับปรุงตามรูปแบบการใช้งานนะฮะ ด้านข้างครับมีโลโก้ของตัว M ครับ ไอ เอ็กซ์ สอง xDrive สามสิบ M Sport ตัวนี้นะครับ ก็จะได้การตกแต่งของชุดแต่ง M เข้ามาทำให้รูปลักษณ์ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นผู้ชมครับด้วยความเป็นรถท้ายลาดครับ ตัวรถท้ายลาดของ บี เอ็ม เรียกว่ารถในกลุ่ม เอส เอ ซี นะฮะ เอส เอ ซี ที่ว่าก็จะเห็นอย่างตรงนี้นะฮะ ลักษณะเป็นรูปแบบของแฮชแบ็ก และอีกหนึ่งอย่าง ตัวไฟสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ปกติแล้วตัวไฟตัวนี้เขาจะเรียบเนียนไปกับตัว body ของตัวรถ แต่ครั้งนี้ บี เอ็ม ดีไซน์ให้ ไอ เอ็กซ์ สอง นั้นนะครับ มีไฟท้ายที่นูนออกมานะครับ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วตัวข้างในก็เน้นในเรื่องแบบของชุด แอล อี ดี เข้ามานะครับ นี่ มันมีจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะแฟนๆ บี เอ็ม ถ้าสังเกตเห็นอยู่นะครับ เดิมทีไอ้จุดเนี้ย ไม่มีแล้วเราจะต้องควบคุมการชาร์จนะครับเปิดปิดเนี่ยจากภายในรถในครั้งนี้ บี เอ็ม เพิ่มเข้ามาแล้วครับจุดชาร์จครับที่ควบคุมสั่งการจากตัวของช่องเสียบชาร์จ โหท่านผู้ชมครับภายในยังรักษาความสปอร์ตไว้นะ คือสัมผัสแรกเนี่ยที่ผมเห็นน่ะในเรื่องของเบาะ เบาะเป็นแบบ bucket seat เลยครับแล้วก็เป็นเบาะหนังสังเคราะห์ผสมกับ Alcantara ตรงกลางมีสัญลักษณ์ M ด้วยนะครับแล้วก็มีสีที่เป็นสัญลักษณ์ของ M ก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงเนี่ยปักไว้ที่ตัวเบาะตกแต่งสวยหรูเลย นี่นะฮะมีการใช้วัสดุโครเมียมนะครับ มาตกแต่งและดูลายเส้นของคอนโซลฮะ detail ต่างๆเนี่ย มีรายละเอียดมาให้พร้อมเลยนะครับ Alcantara หนังกลับติดตั้งไว้ที่คอนโซลหน้าแผงข้าง หน้าจอ สิบจุดเจ็ด กับ สิบจุดสองห้า ตรงนี้ผสมรวมกันเป็นยาวเลยครับ ภาพคมชัดมากๆเลยทีเดียว และ ตรงนี้นะครับระบบปฏิบัติการเป็น iOS เก้า รุ่นล่าสุดนะครับจะทำงานได้เสถียรขึ้นแล้วก็ ติดมือมากขึ้นการ delay ของการใช้งาน วิธีการสัมผัสต่างๆเนี่ยนะครับมันทำได้แม่นยำแล้วก็ไวขึ้นตัวพวงมาลัยเป็น multifunction มี สวิตช์ควบคุมนะครับการทำงานแล้วก็ ระบบเพื่อความปลอดภัยต่างๆไว้ให้พร้อมเลยนะฮะก็ระบบการทำงานต่างๆพวกนี้ไม่ได้หนีกับ ไอ เอ็กซ์ สาม สักเท่าไหร่นัก e-boost ครับที่เป็นแป้นคล้ายๆ paddle shift เนี่ยนะครับแต่มีฝั่งซ้ายฝั่งเดียว e-boost ทำหน้าที่เหมือน อธิบายง่ายๆ เหมือนตัว Overdrive ในเกียร์ออโต้สมัยก่อนครับจะมีปุ่มกดอยู่ถ้าเราต้องการเร่งแซงครับเรากด e-boost เพิ่มเข้าไปโดยที่น้ำหนักเท้าอยู่ที่คันเร่งเท่าเดิมเนี่ย มันก็จะปล่อยกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่สามร้อยสิบสามแรงม้าพร้อมกับแรงบิดสี่ร้อยเก้าสิบสี่นิวตันเมตรเนี่ยปล่อยมาให้เต็มเลยแต่ทำงานเพียงแค่สิบวินาทีเท่านั้น คุณผู้ชมครับในตระกูลของรถไฟฟ้าจาก บี เอ็ม แทบทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะ ออกตัวแทนเด็กๆเลยครับน่าจะชอบครับในกรณีที่ว่ารถจอดเฉยๆรถติดหรือล้างรถอะไรต่างๆก็แล้วแต่เขามีเกมให้เด็กเล่นนะผู้ชมเยอะแยะเลย นี่นะครับเป็นเกมที่ คือถูกอัปโหลดมาไว้ใน โปรแกรมของรถอยู่แล้วนะครับ ลองเข้าไปดูซิเล่นยากไหม เกมเด็กๆเลยฮะ ก็ฆ่าเวลาได้เหมือนกันนะในช่วงรถติดๆนะครับ ทุกครั้งที่ผมกระแทกคันเร่งเนี่ยนะ มันจะมีเขาเรียกทาง บี เอ็ม เขาเรียกว่า Ionic Sound นะครับ Ionic Sound เป็นเป็นเสียงสังเคราะห์ที่ ต้องบอกว่าออกแบบโดยนักดนตรีระดับโลกนะครับ ที่มาดีไซน์เสียงตรงนี้ให้แล้วก็เนี่ยฮะมันจะมีพวกลำโพงที่จะเป็นต้นทางของเสียงเนี่ยออกมา คล้ายๆกับ feeling ของรถเครื่องยนต์สันดาปนะครับ มีเสียง วีดของมอเตอร์เข้ามาให้ ก็เร้าใจไปอีกแบบดีเหมือนกันนะครับ ที่เหลือๆเนี่ยการบังคับควบคุมต่างๆเนี่ยโอเคนะ เก็บเสียงในห้องโดยสารถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ เสียงของเครื่องยนต์ไม่มีอยู่แล้วเพราะเป็นเป็นรถมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะแต่ว่า สะท้อนเสียงจากภายนอกที่เข้ามาภายในเนี่ยเล็ดลอดเข้ามาน้อยมากและ ตัวของไอ้นี่ครับ Adaptive M Suspension เนี่ย ทำงานได้ดีนะ ผมลองวิ่งยังไม่ได้ความเร็วสูงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวไอ้ตัวที่ว่า e-boost เนี่ยที่เป็น ฟีเจอร์ ของ ไอ เอ็กซ์ สอง ในกรณีที่เราต้องการใช้ความเร็วนะครับ หรือว่าต้องการเร่งแซง เดี๋ยวเราไปลองกัน เดี๋ยวหาที่โล่งๆไปลองตัวของ e-boost กันอีกทีหนึ่งแบตเตอรี่ก็อย่างที่ผมแจ้ง หกสิบหก กิโลวัตต์ตัวนี้ ชาร์จเร็วด้วยนะ ถ้าที่ชาร์จคุณรับกระแสไฟแรงได้นะครับ มันก็จะถ่ายมาที่รถเนี่ยได้เร็วขึ้น ระยะเวลาไม่ถึง สี่ ชั่วโมง เต็มแล้วก็เนี่ยฮะแบตเตอรี่ หกสิบหก กิโลวัตต์เนี่ยนะครับ ที่เขาเคลมมา สี่ร้อยสี่สิบเก้า สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทำจริงๆเนี่ย สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรได้ก็ถือว่าแจ๋วแล้วนะครับ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของผู้ขับขี่เองครับ ว่าจะทำอัตราสิ้นเปลืองกำลังไฟเนี่ย ได้ มากน้อยเพียงใดนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะลองในเรื่อง e-boost ครับ การจราจร ไม่หนาแน่นแล้วนะฮะ อย่างที่บอก e-boost ทำงานแค่ สิบ วิ ลองเลยครับ โอ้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 โห โอ้โห ดึงหน้าหงาย หมดนะ สุดครับ ไปถึงได้เกือบ top speed เลยนะฮะ ซึ่งก็พอหมดเวลาปุ๊บก็ตัดการทำงานออกครับ เอ้ย โอ้โห เล่นผมเหวอเหมือนกันครับ เสียวท้องเลยครับ ก็อย่างที่บอกไม่ได้แรงบ้าพลังมากมายนะ เป็นพันม้านะ แต่เมื่อกี้ สามร้อยสิบสาม ม้าเล่นเอาแบบ ดึงหน้าตึงอะครับ สำหรับผมครับ การทดสอบในวันนี้ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆนะครับ ที่ได้ทดลองเจ้า BMW iX สอง ครับ คุ้มค่ายังไงครับ ในวันนี้ครับ ความเป็น Limited Edition ที่มีจำนวนจำกัดเพียงแค่ ห้าสิบ คันนะครับ และในอนาคตรุ่นนี้ rare item แน่นอนจากจำนวนรถที่มันมีน้อยมากๆครับ แล้วก็นำเข้ามาจากเยอรมันครับ ความโดดเด่นของ iX สอง นะ ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับ iX สาม ขุมพลังครับสมรรถนะเจ๋งกว่า เจ๋งกว่าตรงนี้ว่า ไอ เอ็กซ์ สาม อ่ะมีมอเตอร์เพียงตัวเดียว แต่ ไอ เอ็กซ์ สอง มี สอง ตัวครับ แล้วก็แรงกว่า สามร้อยสิบสาม แรงม้าพร้อมกับแรงบิด สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นิวตันเมตร ที่ได้ลองตัวของ e-boost นะครับ โห หลังติดเบาะเลยนะ แม้มันจะไม่ได้แบบว่าทำงานหนักหน่วงในรูปแบบของ Launch Control ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเร่งแซงอ่ะ คุณเปิด e-boost แล้วมันทำงานเพียง สิบ วิ สามร้อยสิบสาม แรงม้ากับแรงบิด สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นิวตันเมตรออกมาเต็มเลยนะฮะ ดึงหลังติดเบาะดึงหน้าเงิบเลยครับ เจ้าตัวของ M Performance นะครับ ที่เป็นการมาออกแบบในเรื่องความสปอร์ตความดุดัน จากชุดแต่งรอบๆคันเนี่ยทำให้มันดูในเรื่องของ Aero Body เนี่ยลู่ลมมากยิ่งขึ้น สปอร์ตมากยิ่งขึ้น คาลิปเปอร์เบรกเป็น M ขนาดใหญ่นะครับ เป็นสีฟ้า ค่าตัวครับ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย แม้ว่าจะแพงกว่า ไอ เอ็กซ์ สาม อยู่ร่วมๆ สี่แสนนะฮะ แต่คุณได้ความเป็น limited ความที่รถรุ่นนี้ไม่ได้เกลื่อนในเมืองไทยมากนัก เพราะจำนวนจำกัดเพียงแค่ ห้าสิบ คันเท่านั้น
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด มาสด้า ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ รถใหม่ป้ายแดง รถไฟฟ้ามีให้ลอง รถมือสองมีรับประกัน สามถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้ที่ไบเทคบางนา ซื้อรถทุกคันลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ อี วี สอง รางวัล จองรถลุ้นคูปอง Bridgestone หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ห้า รางวัล และชุดผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์แม็กควายเข้าชมงานฟรี ลุ้นบัตรของขวัญทุกวัน
แรงจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์ Ford Ranger กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ คุ้มค่าทุกการใช้งาน ราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จองเลยที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศถึง สามสิบ กันยายนนี้
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้าสองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series Gotta cross the line.
สนับสนุนโดย Bangkok Imported Car and Used Car Show สองพันยี่สิบสี่ มาสด้า Ford บี อาร์ จี เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ต้องบอกว่าตลาดรถยนต์นี่น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าโดยสถิติแล้วเทียบกับปีที่แล้วนี่ตอนนี้ยังลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้กิจกรรมต่างๆ เป็นการกระตุ้นตลาดจากค่ายรถยนต์และผู้จัดงานแสดงรถยนต์นะครับ ซึ่งก็เรียงแถวกันมาเลยนะครับ จะมีงานใหญ่ๆเกิดขึ้นหลายงานเลยทีเดียวนะครับที่จะเกิดขึ้นเร็วที่สุดก็คืองาน Fast Auto Show Thailand นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ที่ไบเทคบางนานะครับ งานนี้ก็แน่นอนครับ ชื่อเสียงของงานเขาก็รับประกันกันอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของรถใหม่โปรดี รถไฟฟ้ามีให้ลอง รถมือสองรับประกันนะครับ ก็เตรียมตัวได้เลยสำหรับงานนี้นะครับซึ่งจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้แล้ว และอีกงานหนึ่งก็เป็นงานที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ เป็นงานที่จัดโดยค่ายกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งก็คืองาน Bangkok Import Car and Used Car Show สองพันยี่สิบสี่ นะครับ งานนี้จะกลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นการแยกออกจากงาน Bangkok International Motor Show นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็แยกกันอยู่แล้วนะครับ ปีนี้ก็จะจัดแยกเป็นงานเดี่ยวให้คนที่สนใจเนี่ยเข้าไปเลือกชมเลือกรถกันได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับสำหรับงานนี้ก็แถลงข่าวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจาตุรนต์โกมลมิตรประธานจัดงาน Bangkok Import Car and Used Car Show สองพันยี่สิบสี่ จัดงานแถลงข่าวยืนยันความพร้อมของการจัดงานในปีนี้ โดยเป็นการจัดงานแยกออกมาจากงาน Bangkok International Motor Show เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ เพื่อให้ผู้สนใจได้เข้ามาเลือกซื้อรถยนต์มือสอง และรถยนต์นำเข้า เป็นงานเดียวที่กล้ารับประกันคุณภาพรถยนต์ทุกคันที่ออกจากงาน และให้ความมั่นใจอนุมัติไวกับกรุงศรีออโต้โดยงานจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ Exhibition Hall สิบเอ็ดถึงสิบสอง Impact เมืองทองธานี และที่สำคัญยังเป็นงานที่การันตีคุณภาพการจัดงานโดยกลางปีกรุ๊ปผู้จัดเดียวกับงาน Bangkok International Motor Show
คนที่รู้จักงานบางกอก Used Car Show เนี่ยนะครับเขามีความมั่นใจเพราะว่าเรามีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับ รถทุกคันที่ออกจากงานไปมันก็คือข้อตกลงที่ถ้าคุณซื้อกับบริษัทไหนเขาบอกอย่างไรนะครับมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับคือจริงๆเราหยุดเรื่องของ Import ไปเนี่ยประมาณเจ็ดปีแล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยที่ผม ดึงกลับเข้ามาเนี่ยก็แบบที่บอกครับว่ามันเป็นตัวเลขที่ร่วมๆ สามพัน ล้านนะต่อปีสำหรับคนที่ซื้อรถ import เนี่ยเพราะอะไรเขาต้องการความแปลกใหม่เขาต้องการ option อะไรต่างๆที่อยู่ในรถแล้วเขามีความรู้สึกว่าเมื่อเขาขับแล้วเนี่ยเขามีความภาคภูมิใจนะครับบริษัทที่ท่านซื้อนะครับเขามี service อยู่แล้วนะครับไม่ว่าท่านจะซื้อจากที่ไหนก็ตามเขาก็มี warranty ให้กับท่านอยู่แล้วว่า เขาจะรับสามปีหรือห้าปีก็แล้วแต่แต่ละบริษัทที่ท่านซื้อมานั่นคือข้อตกลงนะครับ
และงานนี้ไปชมกันได้เลยครับ Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นงานที่เรียกว่าเป็นแฟรนไชส์นะครับ จากญี่ปุ่นเลยนะครับ มีรถแต่งจากสำนักแต่งชื่อดังของโลกเลยนะครับ มาร่วมแสดงในงานนี้มากมายเลยทีเดียวนะครับ งานนี้ก็มีขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งงานจะมีระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้เลยนะครับ ก็ไปชมกันได้นะครับ และก็มีนอกจากรถแต่งก็ยังมีค่ายรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวบริษัท Corno and Nash จำกัดผู้จัดงาน Bangkok Auto Salon ครั้งที่ สิบ ในปีนี้ เป็นการจัดงานขึ้นภายใต้แนวคิด The Annual Car Culture Phenomenon ปรากฏการณ์ของวัฒนธรรมคนรักรถแต่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน มี หก สุดยอดรถแต่งระดับโลกจากสำนักแต่งชื่อดังของโลกที่ได้รับรางวัลจากงานโตเกียวออโต้ซาลอน สองพันยี่สิบสี่ นำโดย มาสด้า Roadster อาร์ อี Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด Bracket Suzuki Sierra Outclass Overland Style Nissan จี ที อาร์ Top Secret อาร์ สามสิบห้า Gold เอ็ม ยี่สิบสี่ เอส พี แอล และค่ายรถยนต์ต่างๆที่เข้าร่วมแสดงรถแต่งรถใหม่โปรแรงๆพร้อมกระหน่ำแคมเปญยิ่งซื้อยิ่งลุ้นรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท งานมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ Challenger Hall สาม Impact เมืองทองธานี
ก็สวัสดีนะครับสำหรับมา มาสด้า Booth นะครับในงาน Bangkok Auto Salon ในครั้งนี้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองนะครับจัดงานครบรอบ สิบ ปีของงานเช่นกันนะครับในครั้งนี้เราก็มีไฮไลท์หลากหลายมานำเสนอให้กับแฟนๆ มาสด้า อย่างต่อเนื่องนะครับทางข้างหลังผมก็คือหนึ่งในไฮไลท์นั้นนะครับก็คือรถ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับสีใหม่นะครับสี Aero Grey นะครับซึ่งถือว่าเป็นสีที่ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็เปิดตัวนะครับได้รับความชื่นชอบจากลูกค้า มาสด้า มากมายนะครับมาพร้อมแคมเปญพิเศษนะครับแล้วก็สามารถที่เป็นเจ้าของได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับเป็นรถ มาสด้า หก นะครับรุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับเป็นสีขาวพิเศษนะครับซึ่งเราจัดแสดงในงานนี้เป็นครั้งแรกเช่นกันนะครับรถ ซี เอ็กซ์ Series นะครับต้องถือว่าเป็น เอส ยู วี ที่มาครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นเล็กนะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ซี เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ ซี เอ็กซ์ แปด นะครับต้องบอกว่าเป็น การจัด ซี เอ็กซ์ Series มาแสดงในงาน Auto Salon นะครับอย่างครบครันเลยเช่นกันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแคมเปญพิเศษสุดเร้าใจนะครับดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยากเชิญชวนแฟนๆนะครับ มาสด้านะครับเข้ามาชมนะครับบูธ มาสด้า ที่งาน Auto Salon ในครั้งนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกนะครับก็เชิญที่โชว์รูม มาสด้า ทั่วประเทศได้นะครับขอบคุณครับ
ส่วนงานนี้ก็จัดไปแล้วนะครับ งาน Big Sale Motor Show นะครับ เป็นงานที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลระยองครับ ก็เรียกว่าเป็นการสร้างความตื่นเต้นนะครับ ความน่าสนใจแล้วก็ประสบความสำเร็จในแง่ของผู้เข้าชม และก็ผู้ที่เข้าร่วมงานแสดงนี้ด้วยนะครับสำหรับงาน Big Sale Motor Show ที่เซ็นทรัลระยองนั้นมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จอีกครั้งกับการนำเสนอรถแบรนด์ชั้นนำทั้งรถไฟฟ้าและรถน้ำมัน เช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู มีทั้งรถไฟฟ้าและรถน้ำมัน ฉางอันดีพอ รถไฟฟ้ามาแรงในช่วงนี้ Great Wall Motor นำ Ora Good Cat มาอวดโฉมคู่กับ ฮาวาว รถไฮบริดหรูที่กำลังได้รับความนิยม ฮุนไดนำรถ เอ็ม พี วี ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาร่วมโชว์ อีซูซุ มาพร้อมกับกระบะแก่ง ดีแม็ก และเผยโฉมใหม่ของ มิว เอ็กซ์ ในขณะที่ Lexus รถหรูก็เข้าร่วมแสดงด้วยเช่นเดียวกัน ปิดท้ายด้วย เอ็ม จี รถระดับยอดนิยมที่ใครๆก็เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนัก นอกจากจะมีรถจากแบรนด์ชั้นนำแล้วภายในงานยังจัดให้มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย เช่น เอ็ม ซี Phone In แนะนำรถและสมรรถนะของรถในรุ่นต่างๆ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับผู้เข้าชมงาน มีการไลฟ์ภายในบูธและโชว์รูมของรถแต่ละแบรนด์ เพื่อเป็นข้อมูลและประโยชน์ให้กับผู้สนใจทางบ้านที่ไม่สามารถเข้าชมในงานได้ นอกจากนี้มีการเดินทูบเพื่อประชาสัมพันธ์งานให้ผู้สนใจได้รับข้อมูลอย่างทั่วถึงทั่วงาน งาน Big Sale Motor Show ก็เป็นงานแสดงรถยนต์ที่ประสบความสำเร็จอีกครั้งภายใต้แนวคิด Easy to Own ให้คุณเป็นเจ้าของได้ง่าย นั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงของท่องโลกยานยนต์ครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ไปกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับสนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอนเทคโนโลยีในรถยุคใหม่ที่ช่วยให้ขับปลอดภัยในขณะฝนตก ในขณะที่ฝนตกถนนหนทางมักเปียกลื่นและทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลงผู้ขับขี่จึงต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษสำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันล้วนมาพร้อมกับเทคโนโลยีมากมายที่ช่วยให้การขับรถมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ มีเรื่องราวของเทคโนโลยีเหล่านั้นที่จะช่วยให้การเดินทางปลอดภัยมากขึ้นมีอะไรบ้างติดตามกันตอนนี้เลยครับ การขับรถในขณะฝนตกก่อให้เกิดความเสี่ยงที่รถจะลื่นไถลออกนอกช่องจราจรมากกว่าการขับขี่รถในสภาพอากาศปกติระบบช่วยเตือนเมื่อขับขี่รถออกนอกช่องจราจรได้รับการออกแบบมาเพื่อป้องกันการชนหากรถวิ่งออกนอกช่องจราจรโดยที่ผู้ขับขี่ไม่ตั้งใจหรือไม่ได้เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขณะขับขี่ด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไประบบจะส่งสัญญาณเสียงหรือสัญญาณภาพเตือนทันทีที่รถข้ามเส้นแบ่งช่องทางจราจร ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าขณะขับขี่ด้วยความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปกล้องที่ความคมชัดสูงซึ่งติดตั้งอยู่บริเวณกระจกมองหลังที่ด้านหน้ารถยนต์จะวิเคราะห์และประเมินระยะห่างของรถคันหน้าตลอดเวลา หากพบว่ารถของเราเข้าใกล้คันหน้ามากเกินไประบบจะส่งสัญญาณเสียงและสัญญาณภาพเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบเพื่อเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ระบบช่วยเตือนการจราจรที่ด้านหลังขณะถอยรถระบบเรดาร์จะตรวจจับการเคลื่อนไหวที่ท้ายรถเมื่อผู้ขับขี่กำลังถอยหลังออกจากที่จอดรถจะมีสัญญาณแจ้งเตือนเมื่อพบความเคลื่อนไหวบริเวณท้ายรถเช่น หากมีรถคันอื่นผ่านด้านหลังรถของคุณสัญญาณภาพและเสียงจะดังขึ้น ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาก็ใช้ระบบเรดาร์ในการตรวจจับรถที่เคลื่อนที่ในจุดหรือพื้นที่อับสายตาเพื่อช่วยผู้ขับขี่มองเห็นรถยนต์ด้านข้างที่เข้ามาประชิด โดยสัญญาณเตือนผู้ขับขี่ด้วยสัญญาณไฟ แอล อี ดี ลิตที่จะแสดงขึ้นบนกระจกมองข้าง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติขณะรถลงทางลาดชัน เอช ดี ซี ช่วยป้องกันไม่ให้รถลื่นไถลอย่างรวดเร็วขณะวิ่งลงทางลาดชัน โดยใช้ระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยควบคุมความเร็วของรถให้คงที่ระบบช่วยการออกตัวขณะรถอยู่บนทางลาดชัน เอช เอส เอ ช่วยป้องกันไม่ให้รถยนต์ไหลลงขณะไต่ขึ้นเขาหรือบนทางลาดชันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวะออกรถเมื่อผู้ขับยกเท้าออกจากเบรกไปยังคันเร่ง โดยระบบนี้จะช่วยเพิ่มความเสถียรให้รถยนต์ขณะรถอยู่บนทางลาดชันจะช่วยพยุงรถไม่ให้ไหลและหน่วงเวลาไว้สามวินาทีเพื่อป้องกันการไหลชนด้านหลัง ท้ายที่สุดนี้การขับขี่รถยนต์ในขณะฝนตกยังมีสิ่งที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วยการตรวจสอบสภาพของดอกยางและแรงดันลมยางตรวจสอบการใช้งานของที่ปัดน้ำฝนเปิดไฟหน้ารถขับรถด้วยความเร็วต่ำหลีกเลี่ยงการขับขี่บนถนนที่มีน้ำท่วมขังเนื่องจากอาจทำให้เกิดการเหินน้ำได้งดใช้ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติโดยเด็ดขาดจับพวงมาลัยด้วยมือทั้งสองและตาจ้องมองอยู่ที่ถนนขณะขับขี่อยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับกลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ครับทุกวันเสาร์ครับสี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มทางทบห้ากดห้าครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางโชว์รูม มาสด้า Albatross รามอินทรากมสองที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับลากันตรงนี้ครับสวัสดีครับ